สวัสดีครับเอ่อวันนี้ผมจะมาสอนอ่าไมโครคอนโทรลเลอร์ Micro นะครับอ่าแบบขั้นตอนที่จะทำให้ไมโครคอนโทรลเลอร์สามารถใช้งานได้นะครับว่าขั้นตอนมันทำงานเป็นอย่างไรครับเริ่มเลยนะครับอ่าเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มอ่าเริ่มต้นเลยนะครับคือเราต้องไปซื้อฮะซื้อ คอมไพเลอร์มานะครับเป็นซอฟต์แวร์แล้วมาติดตั้งนะครับเป็นของแล้วไอเน,นี่ยเขาเรียกว่าคอมไพเลอร์สามารถซื้อได้นะครับแต่ก็มีให้ใช้ฟรีด้วยนะครับเแบบใช้ฟรีก่อนแต่มีข้อจำกัดแล้วถ้าชอบก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่มีอยู่ค่ายหนึ่งครับสามารถใช้ได้ฟรีไม่ต้องซื้อแถมก็ดีด้วยทำงานเร็วด้วย ดีกว่าค่ายอ,อื่นด้วยซ้ำนั่นก็คือ AVR Studio ครับเขียนพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ตระกูล AVR เช่น ATmega16 A, A, A ครับทำงานรวดเร็วมากเร็วกว่าค่ายอื่นครับก็คือแต่มันมีมันต้องซื้อนะคอมไพเลอร์แต่มีอยู่ค่ายหนึ่งคือ AVR Studio ไม่ต้องซื้อนะครับาจากนั้นเราก็ไปดาวน์โหลดมาหรือซื้อมา ซื้อหรือดาวน์โหลดมาอะไรก็ว่ากันนะครับฟรีก็ไม่ฟรีจากนั้นเราก็ลงโปรแกรมติดตั้งติดตั้งเป็นโปรแกรมนะครับเสร็จแล้วเราก็ทําการเขียนข้อมูลนะครับเขียนภาษา c ในลงในคอมไพเลอร์นะครับในคอมไพเลอร์ที่เราดาวน์โหลดหรือซื้อมาติดตั้งนะครับทําการเขียนภาษา c ีเสร็จแล้วก็แปลงไฟล์ให้เป็นไฟล์ h ฮกนะครับให้สมบูรณ์นะครับ ให้ผ่านเสร็จแล้วก็จะได้ไฟเฮกออกมาอย่างนี้ครับเพอได้ไฟเฮกออกมาเราก็ต้องไปซื้อบอร์ดนะฮะบอร์ดเบอร์โปรแกรมตัวนี้นะครับซื้อบอร์ดเบอร์โปรแกรมมามันจะมีซอฟต์แวร์แถมมาให้เราก็ทําการของของเบอร์นั้นๆนะครับบอร์ดเบอร์โปรแกรมของค่ายนั้นๆหรือเบอร์นั้นๆจากนั้นเราก็เอาซอฟต์แวร์มาติดตั้งในคอมพิวเตอร์นะครับเป็นโปรแกรมเบอร์นะครับหลังจากติดตั้งเสร็จ ก็โปรแกรมนี้ก็จะนำไฟลแฮกนะครับมาแปลงเป็นไบนารีนะครับแปลงเป็นแบบมีไฟกับกลาวสองค่าเท่านั้นนะครับคือจะปล่อยเป็นไฟกลาวออกมาจากคอมพิวเตอร์เลยครับโดยบอร์ดเบอร์เนี่ยจะเอ่อเอาง่ายงครับเอ่อคอมไพเลอร์กับโปรแกรมเบอร์ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะอยู่ในคอมพิวเตอร์จะทํางานอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับเสร็จแล้วมันก็จะส่งออกมาทางเอาต์พุตของคอมพิวเตอร์นะครับมันจะส่งมารอไว้นะครับ่าบนารี hmm. uh, inary, ตัวนี้ uh, มันก็จะบอกเอโปรแกรมเบอร์เนี่ยมันก็แปลงไฟล์เฮกให้เป็นบนารีคือมีไฟล์กับกลาวสองค่าเท่านั้นเสร็จแล้วบอร์ดเบอร์โปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องเอามาต่อนะครับเอาอินพุตเข้ามาต่อกับโปรแกรมเบอร์นะครับ ต่อเข้าไปนะครับเอาสายต่อเข้าไปเสร็จแล้วส่วนเอาพุตของบอร์ดโปรแกรมเบอร์นะครับก็ต่อเข้ากับเอาพุตนะครับต่อเข้ากับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับอ่าโปรแกรมเบอร์จะทำหน้าที่แปลงไวทเอฟนะครับให้เป็นไบนารีนะครับสัญญาณตรงนี้จะอ่อนนะครับจะเข้ามาที่อินพุตตรงนี้นะครับบอร์ดโปรแกรมและบอร์ดโปรแกรมเป็นโปรแกรมเนี่ยก็จะทําหน้าที่ขยายสัญญาณให้สูงขึ้นนะครับพอที่จะมีกําลังอัดเข้าไปในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ นะครับของเบอร์นั้นๆนะครับหลังจากอัดข้อมูลเข้าไปเต็ตเรียบร้อยอัดเข้าไปในส่วนไหนของไมโครคอนโทรลเลอร์ครับก็อัดเข้าไปในรอมครับ r อมก็คือที่ที่ซึ่งเก็บหน่วยความจำถาวรนะครับไม่สามารถเขียนด้วยเขียนด้วยวิธีปกติได้นะครับทา,ทางปกติไม่สามารถเขียนได้นะครับมันจะต้องเขียนด้วยพิเศษคือแฟร รืออัดโปรแกรมเข้ามานะครับหน่วยความจำนี้ก็จะมีความจำถาวรนะคคงทนเป็นสิบปีครับหรือเป็นร้อยปีแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแล้วจต่แล้วจต่ค่ายนะครับมันจะมีความจําเป็นร้อยปีหรือเป็นสิบจุดปีนะครับแล้วจึงสูญสลายไปนะครับความจาในในลอมนะครับเพราะฉะนั้นก็หายห่วงนะครับเป็นร้อยปีนี้ก็ไม่มีใครเหลือแล้วนะครับเอทีนี้ก็ไมโครคอนโทรลเลอร์ใช่ไหมครับ หลังจะอัดเข้ามาเดี๋ยวก่อนนะครับอีกทีอยู่จะงงคือคอมไพเลอร์เฮกไอที่แปลงเป็นเฮกอะไรนะโปรแกรมเบอร์นั่นเนี่ยนะครับอยู่อยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วมันก็ส่งสัญญาณออกจากคอมพิวเตอร์มานะครับเป็นไบนารีนะครับคือมีไฟกับกลาวเท่านั้นนะครับอัดตรงส่งมาให้บอร์ดเบอร์นะครับซึ่งมันมีค่าน้อยมากนะครับอ่อนๆนะครับสัญญาณอ่อนมากแต่เราก็ใช้บอร์ดโปรแกรมขยายสัญญาณให้สูงขึ้นอัดเข้าไปในส่วนของรอมครับอัดไปในส่วนของรอม ในไมโครคอนโทรลเลอร์ครับซึ่งเป็นหมือนจำจำที่ถาวรนะครับเสร็จแล้วก็เมื่อเราอัดโปรแกรมให้มันเสร็จเรียบร้อยภายในรอมก็จะมีหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เต็มไปหมดเลยครับแล้วแต่เราเขียนคําสั่งมากน้อยท่าไหนครับถ้าเราเขียนคำสั่งมากจํานวนหนึ่งก็มีมากนะครับจํานวนศูนย์ก็จะมีมากมากตามนะครับมหาศาลเลยนะครับถ้าเราเขียนเยอะซึ่งอย่างไลงนะครับอเปรียบ ถ้าเปรียบเหมือนไอหนึ่งศูนย์หรือไฟกับกาที่พูดถึงนี่นะครับก็เปรียบเหมือนเราถ้าเราไม่ใช้หมือคอนโทรลเลอร์เราสร้างวงจรเองนะครับไม่ต้องใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์มันจะก็จะเป็นวงจรขนาดยักษ์ใหญ่เลยนะครับใหญ่มากๆเลยมันใหญ่เกินทีนี้ยังไงนะครับมันก็ต้องต่อไฟมันมีจํานวนมากอิเ e ล็กทรอนิกส์พวกรีสต์เตอร์ทานซิสเตอร์ s itter, <S คาเบสิ s itter, <S ์เตอร์คอนเดนเซอร์เตไมไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราสร้างเองนะครับมันจะเต็มไปหมดเลยแล้วเราต้องต่อไฟให้คอนเดนเซอร์ดิสซิเตอร์อะไรพวกเนี้ยพวกทานซิเตอร์เกตเกิดอะไรเราต้องต่อไฟให้เขาให้มัน่ะฮะยิ่งมีมากกันนวนเราก็ต้องยิ่งต่อให้แต่ละอุปกรณ์นะฮะทั้งไฟทั้งกาวเข้าไปทุกตัวนะครับยิ่งมากไฟกับกาวก็ต้องที่ต่อเข้าไปก็เยอะมากใช่ไหมครับถ้าเปรียบเสมือนหนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมครับไฟก็คือหนึ่งศูนย์ก็คือกาวใช่ไหมครับ,ก, 1, 9, รบก็เช่นเดียวกันครับ แต่ไมโครนัลเลอร์นี่มันจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นกันแต่มันรวมอยู่ในนี้นะครับอัดแน่นอยู่ในนี้เป็นจำนวนมหาศาลนะครับเป็นพันๆหมื่นๆตัวอะไรอย่างเงีนะ้ยอยู่ในนี้นะครับซึ่งมันทําให้สะดวกเราไม่ต้องทําวงจรขนาดใหญ่นะครับแล้วไอหนึ่งศูนย์นี่ก็ใช้อัดเอาเข้ามานะครับอัดจากบอร์ดเบอร์โปรแกรมเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ความจำอยู่ในรอมนะครับเมื่อเราต่อไฟมันก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เป็นไฟกรางโดยอัตโนมัติเลยครับซึ่งมันก็สะดวกนะและทํางานได้มีความแม่นยำสูงกวยนะครับ ป้องกันน้อยได้เยอะแยะเลยครับถ้าเรามาต่ออุปกรณ์เองวงจรใหญ่ๆนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ก็เหมือนกับไมโครคอนโทรเลอร์นี่ครับใช่ไหมฮะมันก็เป็นเหมือนกันแต่ไอ้นี่มันย่อขนาดเล็กใช่ไหมครับถ้าเราต่อเองเนี่ยมันจะเป็นขนาดยักษ์ใหญ่แล้วหนึ่งศูนย์ถ้าเรายิ่งโครงงานใหญ่หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ไอ้กราวไฟเราก็ต้องต่อให้อุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับแต่ละตัวก็ต้องมีไฟกราวไฟกราวแค่นเดียวกันครับมาในส่วนของลมก็คือหนึ่งศูนย์นั่นเองครับมันก็จะต้องมีมากมายมหาศาลตามไปด้วย่นกั แต่ไมโครคอนทรลเลอร์ทำงานเสถียรกว่าเยอะครับแล้วไปจอขนาดใหญ่นี่ลวนครับผมเคยต่อมาแล้วรวนเละเทะหมดเลยครับใช้งานไม่ได้เลยใช้งานยากครับแต่ไมโครคอนลเลใช้งานสุดยอดครับเสถียรและแม่นยําสูงครับอ่าเมื่อเราได้มาแล้วนะครับในส่วนของลมก็จะเหมือนสมองของมันครับมันจะมีคําสั่งเต็มไปหมดเลยในหัวตามที่เราเขียนอัดให้มันนะครับหนึ่งศูย์หนึ่งศูนย์อะไรเนี่ยอัดเป็นนวนมหาศาลเลยครับ เสร็จแล้วไอ้หนึ่งศูนย์นี่มันก็เยอะอยู่ในรอมนี้ไหมครับเมื่อเราต่อวงจรเสร็จเราก็ท่านต่อไปครับเราก็ไปต่อวงจรตามที่เขียนไว้นะครับว่าจะให้เล็ซติดอะไรเงี้ยเราก็เอาเล็ดมาต่อเอาอะไรมาต่อนะครับมันก็จะทํางานได้แล้วเราก็สามารถสั่งมันได้เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับตัวนี้สั่งงานได้ทุกชนิดเลยอันนี้เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์เล็กนะครับอ่อส่วนข้อมูลอ่อข้อมูลถ้าฟังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถไปอ่านได้นะครับ ข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่อ๋ออที่นี่นะครับอ่อไมโครคอนโทรลเลอร์ทรงชัยสองนะครับ b o x s p o t c o m นะครับอ่าเข้าไปในนี้นะครับก็จะมีข้อมูลให้อ่านอย่างนี้นะครับขั้นตอนใี่อ๋อทำให้ไมโครคอนโทรลเลอร์ทำงานใช้งานได้นะครับเขเขียนไว้ให้นะครับก็ไปอ่านทำความเข้าใจเอานะครับคุณก็ไปอ่านทำความเข้าใจกันได้เลยนะครับเพราะพูดมันอาจจะตกหล่นนะครับ อนี่คุณคเข้าไปอ่านได้นะครับก็มีหกข้อที่ผมเขียนไว้กเข้าไปอ่านได้ที่นี่ครับไมโครคอนทรเลอร์ ler, ทรงใช้สอง o อสซบอรดเดอร์รับบทนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับติดตามบทต่อไปนะครับสวัสดีครับ